เนื่องจากในขณะนี้นะครับ คดีน้องแตงโมนะครับเราได้มีการตัดวงโคจรนะอันดับแรกก่อนเลยหนึ่ง DSI พิสูจน์แล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ นี่คือข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ แต่ DSI เนี่ยมีมตินะครับในที่ประชุมทั้งหมดแล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือนะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง สอง บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออันนี้จบแล้วนะครับเรื่องบาดแผลไม่ต้องคุยนะ สาม นะสามนะครับ เวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ที่ตำรวจแถลงข่าวว่าน้องแตงโมตกท้ายเรืออันนี้ก็ไม่จริงนะครับตัดไปแล้วนะครับนะอันนี้คือสามแล้วนะ นะครับตัดทิ้งแล้วนะ สี่ DSI มีความเห็นเชื่อว่า น้องแตงโม หายไปจากเรือ ฟังนะครับ น้องแตงโมหายไปจากเรือเห็นรับนี่รับพ่อเดี๋ยวโทษกัน นะน้องแตงโมหายไปจากเรือนะ ในช่วงเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ฟังให้ดีนะครับ DSI เชื่อว่า ในเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ นะ น้องแตงโมหายไปจากเรือ ไม่ได้เกิดจากการตกเรือไม่ได้เกิดจากแผลการ เกิดจากการใบพัดเรือโดนใบพัดเรือ นะ เกิดจากน้องแตงโมหายไปจากเรือในเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้เราตีวงแคบมาแล้วนะ ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ขณะนี้นะ ให้ความร่วมมือในการให้ปากคำกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ วันนี้ทุกคนที่มาให้ปากคำกับกรมสอบสวนคดีพิเศษต้องเข้าใจนะครับว่า เราเชิญท่าน ในฐานะพยาน เนื่องจากในขณะนี้นะครับ คดีน้องแตงโมนะครับเราได้มีการตัดวงโคจรนะอันดับแรกก่อนเลยหนึ่ง DSI พิสูจน์แล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ นี่คือข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ แต่ DSI เนี่ยมีมตินะครับในที่ประชุมทั้งหมดแล้วว่า น้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือนะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง สอง บาดแผลน้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออันนี้จบแล้วนะครับเรื่องบาดแผลไม่ต้องคุยนะ สาม นะสามนะครับ เวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ที่ตำรวจแถลงข่าวว่าน้องแตงโมตกท้ายเรืออันนี้ก็ไม่จริงนะครับตัดไปแล้วนะครับนะอันนี้คือสามแล้วนะ นะครับตัดทิ้งแล้วนะ สี่ DSI มีความเห็นเชื่อว่า น้องแตงโม หายไปจากเรือ ฟังนะครับ น้องแตงโมหายไปจากเรือเห็นรับนี่หน่อยรับบอกว่าเดี๋ยวโทรกัน นะน้องแตงโมหายไปจากเรือ นะ ในช่วงเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ฟังให้ดีนะครับ DSI เชื่อว่า ในเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ นะ น้องแตงโมหายไปจากเรือ ไม่ได้เกิดจากการตกเรือไม่ได้เกิดจากแผลการ เกิดจากการใบพัดเรือโดนใบพัดเรือ นะ เกิดจากน้องแตงโมหายไปจากเรือในเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้เราตีวงแคบมาแล้วนะ หายไปจากเรือนะครับไม่ได้โดนใบพัดเรือ ไม่ได้ถูก นะไม่ได้ตกท้ายเรือตามที่แซนพูดนะแล้วก็ เส้นผมสามเส้น ก็ไม่เป็นความจริงที่อยู่ท้ายเรือนะครับ นะอันนี้คือขณะนี้ ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับ เราจึงเริ่มสอบนะ DSI เริ่มสอบผมจะไม่ไปยุ่งการสอบสวนของ DSI เลย เพราะผมถือว่าเป็นหน้าที่ของ DSI เพราะเราให้ข้อมูลหมดแล้วว่า ใครติดต่อใครยังไง DSI เขาทราบแล้วนะครับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโม เราจะสโคปเรื่องเวลา หลังจาก ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ จนถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ฟังให้ดีนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ เนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่า น้องแตงโมนะถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ช่วงนี้น้องแตงโมจะหายไป ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง สำคัญอย่างไร ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือว่าใต้สะพานสังฮี นับได้ห้าหรือหก ถ้าห้าคน ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือตัวสุดท้ายของคดีน้องแตงโมคือว่า ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย น้องแตงโมหายไปแล้วถูกไหมครับดังนั้นหลังจาก ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่ว่าตำรวจจะแถลงอะไรแล้วแต่ มันเป็นเรื่องมโนทั้งสิ้นเป็นเรื่องเมคทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแซนพูดออกมาว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือหรือโดนใบพัดเรือหรือหมอคนสวย ไปยืนยันต่อพนักงานสอบสวนว่าบาดแผลเขาได้กับพัดเรือหรือใครต่อใครที่พูดในนี้ทั้งหมด ติดคุกทั้งคณะ นะผมบอกให้เลยติดคุกคณะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ตอนนี้สโคปเราแคบขึ้นนะครับ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ลบ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เหลือเวลาเท่าไหร่สโคปแคบขึ้นแล้วนะ เราต้องบอกกันว่า เบิร์ต ที่มาให้ปากคำ ก็ขอบคุณเบิร์ต นะครับผมเพิ่งทราบว่า เบิร์ตเป็นผู้ป่วยนะอันนี้เบิร์ตเป็นผู้ป่วยนะครับ ข้อมูลของเบิร์ตที่ให้ปากคำกับ DSI DSI ก็แจ้งแล้วว่ามีประโยชน์ก็อะไรที่ จะต้องสอบถามเบิร์ตหรือเบิร์ตให้การไปเนี่ยนะครับทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของ DSI เนี่ยก็จะเอาไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เช่น เบิร์ตบอก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับกลับมายังประเทศอ่ากลับมายังกรุงเทพมหานครนะเขาจะไปตรวจสายการบินว่าจริงหรือไม่ที่เบิร์ตกลับมา สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับอะไรอย่างนี้นะอันนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยนะก็ขอบคุณเบิร์ตนะครับที่มาให้ถ้อยคำกับ DSI วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยสมพงษ์ ก็มาให้การกับ DSI นะครับก็ตอบได้ดีนะตอบได้ดีหลายประเด็นก็เป็นประโยชน์นะครับแต่อย่างที่ผมบอกเสี่ยสมพงษ์ครับว่า เรา ยังต้องการตรวจเรือของเสี่ยสมพงษ์นะครับ นะ ทาง คณะพนักงานสอบสวน DSI เนี่ย ยังต้องการสอบ เสี่ยสมพงษ์ในประเด็นเรื่องของช่วยไปประสานคนที่ซื้อเรือคนที่สามให้หน่อย นะครับเพราะเรือเนี่ยเสี่ยสมพงษ์ขายไปแล้วสามทอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เสี่ยสมพงษ์นะช่วยประสาน DSI ให้หน่อยว่า อยากจะขอเรือมาตรวจ เพื่อจะได้ตัดประเด็นของเสี่ยสมพงษ์เนี่ย ในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยมันจะได้ครบทุกองค์ประกอบมันจะได้จบไป นะ ทุกรายนะครับที่มาสอบสวนนะครับ มันจะมีประโยชน์ทั้งสิ้นเพราะว่า เราจะตัดช่วงวงโคจรที่ ช่วงเวลาที่น้องแตงโมหายไปจากเรือคือ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับนะครับดังนั้นพวกเนี้ย ถ้าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดท่านไม่ต้องกังวล ท่านต้องมีคำตอบให้กับ DSI ซึ่งจะมีทีมวิเคราะห์ นะครับคำให้การของท่านนะจะมีการบันทึกวิดีโอทุกขั้นตอนของพยานทุกปากนะครับแล้วก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับดูว่ามีพิรุธน่าสงสัยไหมนะครับอันนี้คือ แฟร์ๆนะครับผมเปิดให้ทุกคนนะวันนี้ก็มีการออกไปอีกแปดหมายนะครับอีกแปดหมายคนอีกแปดหมายหมายเรียกนะครับอีกแปดคนนอกจากที่เรียกไปแล้วนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีการสอบ ประมาณยี่สิบแปดคนนะยี่สิบแปดคน ที่ เราเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาเพื่อต้องการตัดไทม์ไลน์เวลาว่า หลังจาก ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ เนี่ยน้องแตงโมจะมีการคุยกับใครหรือไม่แล้วก็ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ถึงถึง ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยมีการคุยกับใครอีกไหมถ้าไม่มีนะ แล้วมันเป็นยังไงต่อไป แล้วไปยังไงไปเจ็ตสกีหรือไปอะไรอันเนี้ย DSI เขามีคำตอบอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ขณะนี้เนี่ยเขากำลังตรวจทาน และที่สำคัญที่สุดคือวิดีโอนะครับที่ขอจากพี่หนุ่มกรรชัยยี่สิบหกคลิปนะครับ แล้วก็ของสื่อมวลชนทุกๆช่อง ขณะนี้ฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยก็จะเอาคำให้การของ คุณสมพงษ์เมื่อสามปีที่แล้ว นะครับหรือใครต่อใครที่สามปีที่แล้วเนี่ยเอามาตรวจสอบว่าสามปีที่แล้วให้การอย่างไร อันนี้ก็เรียนได้ทราบก่อนนะครับ วันนี้ก็ คุณหมออาจารย์ประเทศเนาะได้เปิดภาพคุณหมอนภพัฒน์ ได้มีการจำลองศพ ของน้องแตงโม ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คุณหมอคนสวยเนี่ยนะ เจตนารมณ์ของคุณหมอเนี่ย เขารู้กันในวงการว่า เจตนาในการถอดใบพัดเรือให้จมน้ำเจ้าพระยา แล้วก็คุณหมอมาจำลองวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ บ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยเอาใบพัดไปส่ง นะโดยพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองนนท์ แล้วก็ วันที่สี่คุณหมอนภพัฒน์เอาศพมาจากนิติเวชโดยไม่ได้ขออนุญาตคุณแม่ไม่ได้ขออนุญาตทนายความกฤษณะ นะอันนี้คือมีบันทึกเรียบร้อยนะครับว่าไม่ได้ขออนุญาตนะ แล้วก็ต้องการให้ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับของน้องแตงโมเนี่ยนะครับ ติดกับใบพัดเรือ เพราะพี่น้องประชาชนคนไทยไหมครับ ใบพัดเรือเนี่ยได้มีการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ตั้งแต่วันแรกนะครับ ก่อนที่คุณหมอจะจำลองวันที่สี่มีนาคมเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วไม่พบ ดี เอ็น เอ ของน้องแตงโม ฟังให้ดีนะครับ ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของน้องแตงโมนะ นะครับ นะไม่พบ ดี เอ็น เอ ของน้องแตงโมนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีการตรวจสอบใบพัดแล้วนะครับว่า ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของน้องแตงโมนะ ดังนั้นการที่คุณหมอมาจำลองวันที่สี่มีนาเนี่ยแล้วเอาใบพัดเรือเอามือไปหมุนเนี่ยหมุนตามใจชอบเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยกี่แผลกี่แผลเนี่ย คุณหมอเนี่ยนะครับ เจตนาต้องการให้เกิด ดี เอ็น เอ กับใบพัดเรือหรือเปล่า แล้วหากมีการ เอาไปตรวจสอบใหม่ ก็จะพบ ดี เอ็น เอ ที่ใบพัดเรือหรือเปล่าเจตนารมณ์ของคุณหมอ นะ ถึงได้มีการ คลิปวิดีโอเอาไว้ อันนี้ผมต้องขอบคุณ พันตำรวจเอกวรชาติแสนคำนะ ที่เป็นผู้บังคับการศูนย์สืบภาคหนึ่ง ที่เป็นคนส่งคลิปวิดีโอนี้คุณให้มาให้คุณหมอธวัชชัย อันนี้ขอบคุณนะครับนะ ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้มาเป็นหลักฐาน ทำให้เราเห็นว่ากระบวนการในการ ผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมเนี่ย มีพิรุธน่าสงสัย สิบเอ็ดแผล เป็นยี่สิบสองแผลเป็นยี่สิบหกแผล มันแปลกไหม แล้วก็มีการเอามือไปหมุนซ้ายขวา สวนทางกันอีก มันไม่มีการจำลองกับศพแบบนี้ถ้าหากนี้ สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ คนถูกยิงตาย คุณไม่ลองเอาลูกปืนเอาปืนมากระบอกหนึ่งยิงซ้ำรูเดิมเปล่า ว่ารูนี้เป็นรูสามแปดรูนี้เก้ามมรูนี้สิบเอ็ดมมรูนี้จุดสามห้าเจ็ดหรือเปล่า นะถ้าคุณหมอทำอย่างเงี้ยในการเอาเอาแผลน้องแตงโมมาแล้วเอาใบพัดเรือไปหมุนเอง ใบพัดเรือมันหมุนด้วยมอเตอร์ครับคุณหมอนะสามพันห้าร้อยรอบนะ นะสามพันห้าร้อยรอบต่อ นะ ต่อครั้งเนี่ยนะ ผมถามคุณหมอว่า คุณหมอถ้าเกิดว่า คุณหมอเป็นคนผ่าพิสูจน์ศพคนที่โดนแทงตายมา อย่างนี้คุณหมอไม่ต้องเอามีดแทงเป็นซ้ำรูเดิมหรือว่า มันเข้าได้กับมีดไหมหรือดึงมีดออก หรือว่ายิงปืนซ้ำเข้าไป จุดสามแปดไหมลูกกระสุนจุดสามแปดไหมหรือสิบเอ็ดมมเก้ามสามห้าเจ็ดไหม จะแบบนี้เหรอครับถึงต้องเอาศพไปจำลองแบบนี้ มันใช่หลักการถูกต้องหรือครับคุณหมอ นะมันใช่หลักการถูกต้องหรือครับ แล้วขาน้องแตงโมนี่ขาวจั๊วนะ ขึ้นจากแม่น้ำ แล้วพอไปอยู่กับคุณหมอทำไมโอ้โหกลายเป็นสิบเอ็ดแผลยี่สิบสองแผลยี่สิบหกแผล มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอ นะ แต่ ผมให้ข้อคิดทุกคนนะครับว่าการที่คุณหมอเนี่ย นะเอาขาน้องแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือเนี่ย มันเหมือนคุณหมอเนี่ยกำลังเอาศพที่ถูกยิงแล้วเอาปืนเนี่ยไปยิงซ้ำที่ศพ ว่ารูกระสุนเนี่ยแม่งใช้รูเก้ามมไหมรูสามแปดไหมรูสิบเอ็ดมมไหมจะเอาแบบนั้นเลยเหรอคุณหมอ จะเอาแบบนั้นเลยเหรอครับ นี่คือผมถามว่าคุณหมอต้องการให้เป็นแบบนั้นไหมถึงต้องเอาน้องแตงโมไปจำลองแล้วถามว่ามันโอ้โห มันโหดร้ายไหม เอาขาน้องแตงโมซึ่งเป็นศพแล้วเนี่ยยกขาซ้ายยกขาขวา มันเอาอย่างนั้นกันเลยเหรอ นี่คือสถาบันเนี่ยสถาบันในสอนคุณหมอมาเนี่ย จบจากสถาบันไหนมาครับ เขาถึงให้ทำแบบนี้เลยเหรอ แล้วบอกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เข้าได้กับใบพัดเรือ มันได้เหรอ วันนี้ DSI เขาพิสูจน์แล้วว่า ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ย น้องแตงโมเนี่ยหายจากเรือไปดังนั้นไอ้ที่ตกเรือเนี่ยไอ้ที่คุณหมอพูดเนี่ยมันจบแล้ว คุณหมอเสร็จแน่นอนมองเท่งแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ศาลอาญาก็มีคำพิพากษาแล้วว่าผู้เสียชีวิต ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วคุณเอาศพมาจำลองกับใบพัดบอกหมุนหนึ่งสองสามห้าเจ็ดแปดเก้าเข้าได้ใบพัดเรือ คุณหมอตายแล้ว นะ คุณหมอเนี่ยเสร็จผมแน่นอน ขึ้นศาลยังไงก็เสร็จ ผมจะบอกให้ว่า หมอทั่วโลก หมอที่ประเทศอิตาลี หมอในประเทศไทย นะผู้เชี่ยวชาญหมอ ทุกคนลงความเห็นว่าบาดแผล ที่เกิดขึ้นของน้องแตงโมขาขวาด้านใน ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็บาดแผลรอยก้างปลาอะไรเนี่ยที่เป็นฟันๆเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือครับ เพราะระยะพิษมันไม่ได้ นะแล้วก็มาสวนทางกันกับใบพัดเรือ นั้นคุณหมอเนี่ย อาการน่าเป็นห่วงครับ ผมเห็นที่ศาลแล้วผอมลงตั้งเยอะนะน่าเป็นห่วง กินยาบำรุงมั้งนะครับคุณหมอเดี๋ยวเวลาขึ้นศาลวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเดี๋ยวคุณหมอเป็นลมเป็นแล้งแล้วผม อดใจอ่อนไม่ได้นะเพราะว่า เราฟ้องกันมาสามคดีนะคุณหมอฟ้องผมหนึ่งคดีผมฟ้องคุณหมอสองคดี นะครับ เดี๋ยวผมกลัวคุณหมอเป็นลมในศาลไม่ใช่หรอเป็นห่วงเพราะว่า ผมเป็นคนขี้ใจอ่อนด้วย เดี๋ยวคุณหมอเป็นลมแล้วเดี๋ยวผมถอนฟ้องอีก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ